แล้วคุณผู้ชมก็พาคุณผู้ชมเข้ามาอยู่ในงาน ไม่ได้บินก็ฟินได้นะครับคุณผู้ชม และตอนนี้ผมก็มาอยู่กับเฮดใหญ่นะประจำครัวการบินของสายการบินแห่งชาตินะครับพี่เอ้ยวรางคณาสวัสดีครับพี่เอ้ยครับ
สวัสดีค่ะ น้องเต้ย
ไม่ใช่ง่ายๆนะคุณผู้ชมที่พี่เอ้ยจะมาออกรายการกับเรานะเพราะว่าประชุมทั้งวันเลยนะเพื่อที่จะผลิต อาหารที่ดีที่สุดออกมาให้ท่านผู้โดยสารในชั้น First Class Business Class แล้วก็ Economy Class ได้ได้ลิ้มลองกันนะครับพี่เอ้ยครับวันนี้งานจริงๆเป็นอะไรคอนเซปต์ยังไงครับพี่
โอ้โหวันนี้เมื่อกี้น้องเต้ยหลุดไปคำหนึ่งอร่อยล้นฟ้าไม่บินก็ฟินได้
มาด้วย ครับผม
ค่ะวันนี้วัตถุประสงค์การจัดงานจริงแล้วก็คือเราเนี่ย อยู่ในช่วงที่เหมือนโควิดนะคะแล้วก็ในครัวก็เงียบเราก็มองว่าเฮ้ยเชฟเราก็ยังอยู่กันหลายหลายชาติหลายภาษาแล้วเราก็อยากที่จะนำอาหารเนี่ยเผื่อลูกค้าที่อยากจะบิน
ครับ ครับ อืม
แล้วคิดถึงอาหารบนฟ้าเราก็เลยนำอาหารที่อยู่บนฟ้าเนี่ยลงมาสู่ภาคพื้นเพื่อจะให้ทุกท่านเนี่ยลิ้มรสและก็ทดลองชิมซิของเราเป็นยังไง
อืม อืม
ค่ะ
อาหารที่บอกว่าเป็นบนฟ้าเนี่ยตอนนี้มีอาหารเป็นชาติอะไรบ้างพี่เอ้ย
โอ้ทุกทุกชาติทุกภาษาเลยค่ะทุกชาติทุกภาษาเริ่มตั้งแต่อาหารฝรั่งเศสอาหารจีน
ทุกชาติเลยเหรอ ฝรั่งเศส จีน
อินเดียนแอโรบิก
อินเดีย อาหรับิกด้วย
อาหารไทย of course
ครับญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
โอ้โหมาหมด
มาหมด
แล้วก็เชฟมาด้วยหรือเปล่าครับพี่
มาด้วยค่ะวันนี้มาเต็ม full team เจ็ดแปดคนเชฟใหญ่
เชฟใหญ่มาหมด
Executive Chef ที่เป็นชาวฝรั่งเศสของเราก็มาด้วย
โอ้โห สุดยอดเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องไปเดินชมกันด้วยนะคุณผู้ชมนะทีนี้
คนใหญ่ๆคนใหญ่ๆตัวใหญ่ๆแสดงถึงความอร่อยอร่อย
<laughs> ครับ จะถามว่าอาหารที่ที่เอ่อเอามาจำหน่ายในงานนี้นะฮะขายราคาเป็นยังไง
ค่ะ โอ้ราคาจับต้องได้เขาบอกว่าเมนูอาหารยิ่งกว่าหกดาวแต่ราคาฟาสต์ฟู้ดอ่ะ
อืม ครับ โอ้ โอ้อย่างนั้นเลยเหรอพี่
เอ อ
สุดยอด
เริ่มตั้งแต่ห้าสิบห้าบาทแล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวพาสต้าสลัดจนไปถึงราคาสองร้อยกว่าบาทค่ะ
อืม ก็ไม่แพง
ไม่แพงจับต้องได้
จับต้องวันนี้ครับจะให้พี่เอ้ยบอก signature ของการบินไทยมีอะไรบ้างวันนี้ที่เอามา present เนี่ยพอดูแล้วอลังการหมดเลยพี่เอ้ย
คือจริงๆงานนี้จัดมาตั้งแต่เดือนที่แล้วนะคุณเต้ยแล้วก็เมนูนี่เราเปลี่ยนทุกสัปดาห์นะคะ
ครับ อืม
สัปดาห์นี้ที่วันนี้คุณเต้ยมาเนี่ยก็จะเป็นเมนูที่เราคัดเรากรอง
อืม
ใน top popular ในบางสัปดาห์ก็มาหมุนเวียนหมุนเวียนหมุนเวียนขายแต่สิ่งทุกอาทิตย์ค่ะเมนูเราหมุนทุกอาทิตย์ทีนี้สิ่งที่พี่กำลังจะบอกก็คือว่าทุกอาทิตย์จะต้องมี
เปลี่ยนทุกอาทิตย์เหรอฮะพี่อ๋อโอเค ครับ
คือตัวนี้เคบับ
โอ้โหหน้าตาดีเป็นยังไงพี่จานนี้
เคบับอันนี้เป็น Arabic อันนี้เป็นเคบับเนื้อนะคะค่ะ
เคบับเนื้อโอเค
รังสรรค์โดยเชฟชาวจอร์แดเนียนนะคะเขาเป็น Arabic chef มาจากภัตตาคารที่ทาง
อ๋อ
ตะวันออกกลางเลย
อ๋อเมื่อกี้ผมเห็นว่ามีมีเตาย่างเนื้อแบบ
นะคะรสชาติ ใช่เป็น grill เลยเป็น grill เคบับอย่างมืออาชีพไปเลย
อ๋อ เป็นแบบสไตล์ตะวันออกกลางเลยคุณผู้ชม
ใช่รสชาตินะคะโอ้โหลองมาชิมต้องมาชิม
โอ้โห เห็นแล้วก็น้ำลายไหลคุณผู้ชม
ทุกทุกคนบอกว่าเฮ้ยอาหารมันจะมันมีแป้งมีอะไรลองชิมดูก่อน
อืม
แป้งนี่นุ่มมากนะคะตัวเนื้อนี่หมักอย่างดีซอสนี่ แบบเขาเรียกว่าอะไรทานแล้วนัวใช้คำว่านัวแล้วกัน
ใช้คำว่านัวอันนี้เสิร์ฟใน Business Class หรือ First Class พี่
คือคือตัวนี้มันจะเป็น snack ที่เสิร์ฟใน flight เป็น Middle East
อื
ค่ะค่ะ
ม
ค่ะ
ก็น่าจะวางในชั้น Business Class
ใช่ใช่ใช่
คุณผู้ชมเห็นไหมไม่ต้องไปบินก็ฟินได้เสิร์ฟ Business Class จานนี้ขายเท่าไหร่พี่เอ้ย
จานนี้เหรอคะเอ๊ะไม่น่าถึงร้อยนะ
อุ้ย
จับต้องได้
เออไม่แพง
วันนี้ไม่ไม่นอกจากเนื้อก็มีไก่ด้วย
ไก่นั้นเป็นอะไรพี่เอ้ยดู
อืม เนี่ยโทษทีค่ะไส้เป็นไก่ด้วยเป็นเคบับไก่เคบับเนื้อด้วยค่ะตัวนี้เป็นอาหาร
อ๋อเป็นเคบับไก่โอเค ครับ แล้ว
Indian นะ
อันนี้เป็นอะไรครับพี่ดูหน้าตาดีคุณผู้ชมดู
อ๋อ
โอ้โหหน้าตาดีมากอันนี้เป็นอะไรครับพี่เอ้ย
มีเป็นเป็นเป็นนานนะคะตัวนานแล้วก็เป็นเหมือนเหมือนไก่ของสไตล์
เป็นนะ
Indian เขาอะค่ะอืม
อ๋อโอเคเป็นเคอรี่คุณผู้ชม
คือคือหาทานยากเพราะว่าอาหาร Indian ที่รสชาติ Indian แท้ๆโดยเชฟ Indian เรามิสเตอร์ปานเด้เนี่ย หาทานที่ไหนไม่ได้
คุณผู้ชมดูดูอลังการหมดเลยพี่เอ้ยเอานี้สักอันหนึ่งได้ข่าวว่า ตอนนี้คุณผู้ชมบล็อกเกอร์ยูทูบเบอร์อินฟลูเอนเซอร์มาต้องมาถ่ายเจ้านี่ พี่เอ้ยแนะนำหน่อยมัน signature เลยเป็นอะไรยังไงมันเริ่มเลยคุณผู้ชม
ใช่ อันอันนี้เป็นเป็นมาการองนะคะมาการองแล้วก็เราก็มีสูตรของเราก็มีช็อกโกแลตไลลาท็อปปิ้งนะคะอันนี้เนี่ยเชฟเนี่ยเขาบอกแซ่บมากตัวเชฟ
มาก่อน ว้าว ครับ แซ่บมาก
มาแล้วเนี่ยต้องมาดูเชฟนี้เลยแล้วก็เวลาเขาเขาแต่งเองเขาเขาใช้ฝีมือในการทำ
โอ้โห ครับ
แล้วก็เขารังสรรค์ตัวซอสเซิร์ช dressing ต่างๆพยายามที่จะเอา mixture ของ local ของเรามาใช้ด้วยนะคะ
อืมได้ข่าวว่าเชฟทำเองไม่ให้ใครยุ่งเลย
ถูกต้อง
กลัวรู้สูตรลับคุณผู้ชม
ว่า ไม่ใช่หรอกค่ะกลัวกลัวทุกชิ้นไม่อร่อยเท่ากัน
ไม่ใช่ อ๋อแม่เห็นไหม
เราต้องคุมคุณภาพความ consistency ของการบินไทยเนี่ยยังไงต้องมาอันดับหนึ่ง
เห็นไหมคุณผู้ชมดูพี่นี่เขาตอบแบบมืออาชีพนะตอบแบบทุกอย่างแบบดูดีหมด
ใช่
ตอบแบบดูดี
เรามืออาชีพอยู่แล้ว
มืออาชีพมืออาชีพ
ค่ะค่ะ
ฟังแล้วก็ตื่นเต้นคุณผู้ชมถามพี่พี่เอ้ยว่างานเนี้ยจัดวันไหนอะไรยังไง
ค่ะ งานจัดทุกวันพุธพฤหัสศุกร์ค่ะของทุกสัปดาห์จากกรกฎา
ครับ กรกฎา
จนถึงสิงหาเนี่ยค่ะสิ้นสิงหาหลังจากนั้นเราก็จะย้ายพื้นที่ขึ้นไปให้ติดตามในเพจของไทยแคทเทอริ่งนะคะว่าเราจะ move พื้นที่ไปที่ไหนค่ะ
อ๋อ อ๋อ ครับก็จะเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนพื้นที่ด้วยก็มีการเปลี่ยนเมนูด้วย
ใช่ค่ะเมนูเนี่ยเราจะหมุนสลับกันเพราะว่าบางทีเชื่อไหมคะว่ามีลูกค้ามาทุกอาทิตย์
อืม
บางครั้งเนี่ยมาอาทิตย์หนึ่งสองสามวันติดติดกันเลยแล้วก็
อ๋อ
เขาชอบอาหารนะเขาก็จะมากินทุกวันแล้วก็พอสัปดาห์หน้าเขาบอกอุ้ยดีจังเลยเปลี่ยนแล้วเขาก็มาอีก
อืม
อืม
เดี๋ยวคุณผู้ชมขออนุญาตนิดนึงนะถ้าวันนี้มาถึงครัวการบินไทยเนี่ยไม่พูดเรื่องอาหารไทยเนี่ยผมว่ามัน แหมมันออกจากขาดอะไรไปสักนิดนึง
ใช่
เดี๋ยวขออนุญาตวนสักนิดนึงพี่เอ้ย
ค่ะ
ลืมถามเรื่องอาหารไทยวันนี้อาหารไทยมีอะไรบ้างครับ
วันนี้เรามีตัวเราทำเป็นเนื้อย่างจิ้มแจ่ว
อ๋อเนื้อจิ้มแจ่ว
ค่ะค่ะ
อันนี้เสิร์ฟเสิร์ฟใน lounge หรือว่าเสิร์ฟบน business class business
ใน lounge ก็มีแล้วก็บนเครื่องน่าจะเป็นในส่วน First Class นะคะ
อืม คุณผู้ชมต้องต้องต้องแยกนะเพราะว่าใน lounge เนี่ยกับในบนเครื่องเนี่ยนะทางครัว ดี ซี ก็ทำส่งหมดเลย
ใช่ค่ะเราดีไซน์เมนูแล้วเราก็เป็นผู้ผลิตให้แล้วเราก็ควบคุมคุณภาพ
อ๋อ เพราะว่าผมเห็นเพื่อนๆนะครับเวลา ก่อนจะขึ้น Business Class หรือ First Class เนี่ยต้องแวะทานเนื้อย่างจิ้มแจ่วที่เอ่อ
ค่ะ
Royal Orchid Lounge ซึ่งผมก็เลยบอกว่าคุณผู้ชมวันนี้
ใช่
ไม่ต้องมาเวอร์วังอ่ะใช่ไหมแบบเฮ้ยเราไม่ได้นั่งบีซงบีซีมาเลย
เออ มางานนี้ได้ทานแน่นอน
มา โอ้โหพูดแล้วน้ำลายไหล เดี๋ยวต้องไปเดินชิมเพราะตอนนี้คุณผู้ชม คือน้ำลายละกลิ่นมันเริ่มเย้ายวนมากพี่เอ้ยแล้วตอนนี้นะผมกับพี่เอ้ยก็มาอยู่ตามบูธต่างๆของการบินไทยเดี๋ยวพี่เอ้ยก็จะแนะนำผมและคุณผู้ชมนะครับว่าวันนี้ที่การบินไทยเนี่ยมีอะไรนำเสนอที่แม่งโคตรไฮไลท์เลยนะเชิญครับพี่เอ้ยครับมีอะไรบ้าง
อะไรเด็ดๆอะไรเด็ดๆผักผักดองเอ๊ะผักดองธรรมดาธรรมดา
อะไรเด็ดๆเลยพี่ ครับ
ผักดองการบินไทยมีแกะสลักด้วย
โอ้โห โชว์
เห็นไหมล่ะสวยสวยสวยข้างในเนี่ยจะเห็นโอ้โหแต่ละชิ้นนี่แต่ละชิ้นนี่แกะสลัก
ครับ โอ้โหนี่คุณผู้ชม โอ้โหกว่าจะได้ชิ้นหนึ่งนะพี่
ราคา ใช่ราคาจับต้องได้หกสิบห้าบาท
โอเคไม่แพง
รสชาติไม่ต้องบอก
ครับ
เลิศหรูอลังการข้างในนี่พอไปวาง
สุดยอด
plating บนจานนะคะก็จะทำให้จานนั้นดูหรูขึ้นมาเลย
โอ้โหอันนี้เอาไปแกล้มกับพวกอาหารแขกอาหารอะไรนะพี่นะตัดรสคุณผู้ชมนี่ขนมไทย
ได้เลย
เสิร์ฟใน First Class พี่เอ้ยราคาเป็นไงครับอันนี้
โอ้โหจับต้องได้อย่างที่บอก
ครับ
แปดสิบเก้าบาท
โอ้โห เห็นปะ
ประดิษฐ์ประดอยขนาดนี้มีดอกกุหลาบทุกเกือบทุกชิ้น
โอ้ สุดยอด
ถือแสดงความใส่ใจและนี่ช่วงวันแม่ด้วยค่ะก็เลยทำสีฟ้าออกมารับ
ครับ โอ้โหทุกอย่างเห็นไหมคุณผู้ชมมีคอนเซปต์ไม่ใช่อยู่ๆทำออกมาตะบี้ตะบันทำมาไม่ทุกอย่างก็ต้องใกล้วันแม่แล้วด้วย
ถูกต้อง ใช่ใช่
โอ้โหคุณผู้ชมดูพี่ก็อยากจะดูอะไรอีกที่มันแบบ signature ของการบินไทยพี่
นี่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 ตัวนี้เลยน้ำน้ำน้ำ
เป็นอะไร น้ำโอ้โห
น้ำ คุ้นคุ้นเปล่าคุ้นคุ้นเปล่า มะนาวอัญชันคุ้นคุ้นเปล่า
อันนี้ signature เลยนะมี
เออ
ที่สายการบินของเราที่เดียวคือ
ที่เดียวรสชาติ
Business Class First Class Serve
ใช่ ทานแล้ว refresh มากๆแล้วก็ตัวนี้ชามะขามค่ะ
โอ้โห ชามะขามผู้ชมชามะขามนี่ก็ผมเพิ่งมีวาสนานะได้ทานที่แรกก็ที่การบินไทยที่อื่นก็เป็นชามะนาวหมดพี่
ค่ะค่ะ ใช่ใช่ใช่
อันนี้เป็นชามะขามอันนี้ขายแพงไหมพี่
ไม่แพงเลยค่ะราคาประมาณแปดสิบกว่าบาทเท่านั้นเอง
ครับ แปดสิบกว่าบาทโอเค
ใช่ใช่แล้วก็มีน้ำส้มตัวนี้ก็
โหชอบ
signature สามสามขวดนี้ทุกคนมาต้องหิ้วกลับบ้านอ่ะ
ต้องหิ้วกลับบ้านคุณผู้ชม
หาซื้อที่ไหนไม่ได้เพราะรสชาติเราทำเป็นเอกลักษณ์ของเราเอง
เป็นเอกลักษณ์เลยนะพี่นะ
ค่ะค่ะ
สุดยอด
ค่ะ
ไม่ต้องบินก็ฟินได้คุณผู้ชม
น้องเต้ยพี่อยากภูมิใจเสนอนิดนึงไอ้เมื่อกี้มันเป็นขวด
ครับ มาเลยพี่
วันนี้เราทำพิเศษ
อ๋อ ครับพี่
เราทำแบบแฟลตเป้
โอ้โห
เราเอามะนาวอัญชันมาทำเป็นเกล็ดหิมะชามะขามเป็นเกล็ดหิมะขายดีมาก
ครับ แก้วละสามสิบห้าบาท
ใช่
โอ้โหคุณผู้ชมถูกมากนี่ผมไปเดิน
รสชาตินี้หาที่ไหนไม่ได้
นี่ผมไม่ได้เวอร์นะพี่เอ้ยผมไปเดินอตกยังแพงกว่านี้เลยตลาดอตกดูวันนี้ไม่ได้อะไรเราก็ชอบเราก็ชอบเดินแต่ว่ามาการบินไทยก็อาหารก็อย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมคนบอกกลัวเฮ้ยมันแพงหรือเปล่าไม่แพง
ใช่ ไม่แพงไม่แพง
จับต้องได้
ทานแล้วสดชื่นแน่นอนมะนาวใช้มะนาวคั้นสดแล้วก็ตัวมะนาวมะขามก็ใช้มะขามสดด้วย
ครับ ใช้มะขามสดด้วยโอ้โห
ในการปรุง
มันตื่นเต้นนี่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 พี่เอ้ยนี่อะไร
อันนี้นี้เมื่อกี้ที่เราคุยโอ้โห
โอ้โหดูดูดูแพงดูแพงมาก
ฮัลโหลโทมัส อ่ากมองซาวา
สวัสดีครับ
โอ้ นี่ค่ะเป็นเอ่อ pastry chef ของการบินไทยค่ะ
อ๋อโอเคคุณโทมัสสวัสดีครับ
วันนี้นำเมนูค่ะ นำเมนูตัวมาการองมาขายให้กับเรานะคะก็จะมีท็อปปิ้ง
โอ้โห อันนี้ที่บอกว่าเป็น signature เลย
ใช่ค่ะใช่ใช่
โอ้โห
เห็นไหมคะเห็นไหมคะว่าเขาเนี่ยตั้งใจที่จะ
สุดยอด
paint เนี่ยอันที่อะไรไม่รู้มือสั่นเหนื่อยเหนื่อย
<laughs> แหมสุดยอดจริงๆ
เห็นไหมเห็นไหมทำเองกับมืออย่างที่บอกอะค่ะ
ทำทำวันละกี่กี่ชิ้นนะครับพี่
น่าจะสองร้อยกว่าชิ้นค่ะ
สองร้อยกว่าชิ้นเสิร์ฟใน first class ด้วย
ค่ะ เสค่ะตัวนี้ก็จะเป็นเมนูที่เอาเป็นสำหรับทานกับ tea อ่าค่ะ
โอเค คุณผู้ชมดูดูแล้วมันแบบดูแพงอะนะชิ้นละเท่าไหร่นะอีกทีนะพี่ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบบาทนี่ค่ะตัวนี้ท็อปปิ้ง
โอ้โห ตายแล้ว
มากระลองเปล่าๆก็จะขาย
ถูกมา
ท็อปท็อปปิ้งก็ขายร้อยยี่สิบบาท
โอ้โห สุดยอดคุณผู้ชม
ดูสิคะ
ดูแพงเขาอยู่ร้านมิชลินมาด้วยเหรอ
มิชลิน เขาเคยอยู่ร้านมิชลินมาค่ะ
อ๋อ
อืม
เห็นไหมคุณผู้ชมผมจะบอกว่าครัวการบินเนี่ยรวบรวมที่พี่เอ้ยบอกรวบรวมเชฟที่แม่งโคตรเก่งเลยนะของแต่ละประเทศนี่ก็มาอยู่ในครัวการบินของเรานะครับอีกสักอันหนึ่งพี่เอ้ยอันนี้เป็นอะไรมาละ
ได้ อันนี้อันนี้
อาหารอาหารญี่ปุ่น
อาหารญี่ปุ่นทานง่ายๆจริงๆอาหารญี่ปุ่นมันมันบนหลายเราเคยทำทั้งซูชิ
โอ้โห ครับ ครับ
ทำทั้งราเมงก็ทำมานะคะวันนี้เราเอายากิโซบะ
อืม อ๋อโอเคเป็นอย่างอันนี้ก็เสิร์ฟในบนเครื่องด้วย
อ๋อให้ เสิร์ฟบนเครื่องด้วยเป็นอาหารระหว่างมื้อเป็นอาหารระหว่างมื้อค่ะค่ะค่ะ
อ๋ออาหารระหว่างมื้อ โอ้โหดูสวัสดีครับ
ไปญี่ปุ่นค่ะเชฟจุนค่ะ
โอไฮโอไซมัส นี่ได้คำหนึ่งได้คำหนึ่ง <laughs>
อาริกาโตไซมา
โอ้โหดูดิ
จะเห็นว่าเน้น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 
โอ้โหนี่หอยเชลล์
ดูดูหอยเชลล์
ตัวใหญ่มาก
กุ้งตัวเบ้ง ปลาหมึก
ปลาหมึก
ราคาเท่าไหร่
ร้อยสี่สิบเก้าบาท
ร้อยสี่สิบเก้าแค่กุ้งก็คุ้มแล้วอ่ะ
โอ้โหคุณผู้ชม
หอยเชลล์อ่ะ ตัวเบ้ง
เดี๋ยว น้ำลายไหลแล้วเนี่ย โอ้โหน้ำลายไหลแล้วทำไมมันแบบดูอลังการหมดพี่ไอ้นี่ก็ยังมีอีกนี่อะไรเป็นอาหารจีน
โอ้อันนี้เป็นอาหารจีนค่ะอันนี้เชฟลอเรนซ์นะคะวันนี้มีค่ะวันนี้มี
อาหารจีน เชฟลอเรนซ์ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะซุปเสฉวนละกันเอาง่ายๆซุปเสฉวนหาทานยากนะคะ
ซุปเสฉวนโอเค ซุปเสฉวนโอเค
เออแล้วก็เชฟเขาก็กว่าจะเคี่ยวน้ำซุปออกมากว่าจะปรุงรสชาติกว่าจะใช้มีกังปงกังขวยอยู่ในน้ำซุปด้วยโอ้โห
อืม อ๋อเหรอฮะแล้วอันนั้นเป็นอะไรพี่เหมือนไก่ผัดมะม่วง
อันอันนั้น เนี่ยที่เขาพูดกงเป่าจริงๆเนี่ยมันก็คือไก่ผัดเม็ดมะม่วงแต่เป็นสไตล์จีน
กุ้ง กุ้งเปล่า อ๋อโอเค
ใช่จานสีสวนเชสวนทรายเสฉวนทราย
เสฉวน เสฉวนสไตล์คุณผู้ชมอุ้ยนี่
ทานกับข้าว หอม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 
น้ำลายไหลตลอด <laughs> อันนี้เป็น่นี่อันนี้เป็นไฮไลท์
นี นี่คุณพีแอร์
สวัสดีครับผม
ในโชว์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 คุณแม่เป็น Executive Chef เลยค่ะ Executive Chef ใหญ่ของการบินไทยเลยค่ะ
คุณพีแอร์เป็น เป็น Executive Chef โอ้โห คนที่มาแทนซาโต้ป่ะฮะอ๋อโอเค
ใช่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 
คุณผู้ชมนี่ตัวจริงเสียงจริงเป็น Head Chef
อ๋อตัวจริงเสียงจริง Head Chef คุมทั้งหมดอาหารทุกอย่างรังสรรค์โดยเชฟเพียร์นี่แหละค่ะจะคุมการผลิตแล้วก็ดูเมนูต่างๆ
คุม ครัวการบิน อ๋อโอเค ครับคุณผู้ชมเห็นไหม คือ การบินไทยเนี่ยทำอะไรทำจริงนะคุณผู้ชมไม่ใช่แบบเล่นๆนะนี่ว่า head chef นี่มาหมดทุกทุกทุกซุ้มเลยนะพี่เอ้ยนะอันนี้ขายเป็นยังไงครับพี่คาโบนาร่ากับพาสต้าเนื้อสับ
ใช่ใช่ พาสต้าเนื้อสับร้อยยี่สิบเก้า
ไม่แพง
ลองไปทานที่อื่นดิสองร้อยกว่าทั้งนั้นเนื้อนี่เนื้ออย่างดีนุ่ม
ใช่ ครับ
หอมนัว นะแล้วตัวคาโบนาร่า
แปดสิบเก้าบาท
คาโบนาร่าที่ไหนขายแปดสิบเก้าบาท
โอ้โห ไม่ถึงร้อยคุณผู้ชมถูกมาก
รสชาติบอกแล้วไม่ต้องพูดถึงอร่อยมาก
โอ้โหนี่น้ำลายไหลเดี๋ยวต้องซื้อกลับบ้าน
ตัวนี้ ตัวคาโบนาร่านี่ทุกสัปดาห์ขายมาสัปดาห์นี้สัปดาห์ที่หกแล้วมั้งคะ
ครับ เป็น signature ต้องอยู่
เป็นซิกเนี่ยใช่ตัวนี้ต้องอยู่ตัวนี้ต้องอยู่
โอ้โห คุณผู้ชมนี่แล้วก็ เดินมาอีกคุณผู้ชมยังไม่จบง่ายๆยังไม่จบง่ายๆอันนี้เป็นอะไรอะครับพี่
อาหาร Indian ค่ะไปไหนละพันเด้นั่นแหละค่ะเชฟเชฟพันเด้เห็นไหมคะเห็นไหมคะตบแป้งเอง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 ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาดูซินี่นี่นี่
Indian อ๋อ head chef สวัสดีครับ โอ้โห สุดยอด <laughs> โอ้โห อันนี้เป็นอะไรอะครับพี่วันนี้เป็นอะไรบ้าง
Chicken jalfrezi ครับผม
ตัวนี้เหรอฮะเป็นไก่
เป็นไก่ค่ะ
ไก่และนี้
เราจะเสิร์ฟพร้อมกับแป้งนานครับ
แป้งนานโอเค
นี่ไงนานที่เชฟตบเองเนี่ยเห็นไหม
อ๋อแล้วก็นี่ย่างเอง
แล้ววาง grill ใช่
ครับ
นี่คือเทคนิคของชาวเนี่ยใช่
คือทำสดๆเลย โหสุดยอด
มันจะไล่อากาศออกก็ทำให้นุ่มแล้วก็บางแล้วก็ทานแล้วมันรู้สึกถึง
คุณผู้ชมดูแป้งกำลังขึ้นเลย ครับ
texture ข้างใน
อือหือ สุดยอด
ดูสิเห็นไหมล่ะ
อันนี้ก็ดูไฮไลท์เข้าไปอีกพี่เอ้ย
อันนี้ที่พี่บอกไง
อันนี้ที่บอกเป็น signature มาแล้ว
นู่นอาเมดอาเมดข้างในเลยข้างในเลย
โอ้โหไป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 เชิญ
อาเมดอาเมดฮัลโหล
สวัสดีครับ
อย่า
โหคุณผู้ชมอันนี้ย่างกันแบบว่าเห็นเห็นเลยอ่ะอันนี้เป็นอะไรครับเชฟ
อันนี้
What's that
Here we have beef shawarma
beef
beef
and this is chicken shawarma.
Okay and you do like a kebab
No, this, this, this is shawarma we marinate.
เอ๊ะ
shawarma
in Thai คนไทยอ่ะชอบเรียกเคบับจริงๆของเขาเรียกชาวาม่า
ครับ อ๋อ
อ๋อภาษาเขาเอ
โอเค it's different
อ
อ๋อคุณผู้ชมเป็นชาวาม่านะไม่ใช่เคบับนะแล้วก็ย่างกันตรงนี้เห็นเห็นเลย
อืมเอ อย่างหอมไหมคะ
โอ้โหพี่ไม่ไหวแล้วอยู่
Yes, and we, we are very special about this. We have our own recipe in T G.
อืมเขามีสูตรของเขาเองคุณผู้ชมนะแล้วก็อันนี้ก็ทำเสิร์ฟบนเครื่องด้วยใช่ไหมครับพี่เอ้ย
อ๋อฮะ อ่า ก็ก็เป็นเป็นเป็นเมนูที่ที่เสิร์ฟในระหว่างมื้อค่ะค่ะ
โอ้คุณผู้ชมดูทำอะไรนี่แบบว่า ดูแล้วแบบมันเห็นไหมคุณผู้ชมนี่ความเป็นมืออาชีพความเป็นสายการบินแห่งชาติเนี่ยครับ
อาเมดนี่ก็มาจากโรงแรมห้าดาวนะคะเขาก็ดูแลทางด้าน
โอ้โห อ๋อ
เอฟ แอนด์ บี ที่โรงแรมห้าดาวมา
โอ้โห
แล้วเราก็เชิญเขามาร่วมเป็นทีมทำอาหารสำหรับกลุ่ม
ครับ
Middle East
เครับพี่เอ้ยแล้วอันนี้เป็นอะไรครับดูหน้าหน้าตาดีเลยสลัด
สลัด
ครับ
ซีซ่าสลัดดูเหมือนธรรมดาไหมซีซ่า
เดี๋ยว ดูมันธรรมดา
ต้องมาชิมน้ำสลัดสุดยอดเป็นสูตรพิเศษ
เป็นสูตรพิเศษ
ทานเข้าไปแล้วแบบอื้อหือพี่คือคือพี่พูดตรงๆจะหาว่าพี่ชมพี่ชมครัวการบินแต่พี่ทานที่ไหนพี่บอกว่าน้ำสลัดที่
ครับ
the best ต้องมาลอง
อย่างนั้นเลยพี่
อย่างนั้นเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองลองดู
เดี๋ยวต้องลองผู้ชมขายไม่แพงด้วย
เดี๋ยวต้องลองดู ไม่แพงอ่ะไม่แพงเลย
แปดสิบเก้าบาท
เจ็ดสิบเก้าบาทแล้วมี
จับต้องได้
มี แซลมอน
โอ้โห
เจ็ดสิบเก้าบาทที่ไหนขายขายที่นี่อร่อยล้นฟ้าไม่บินก็ฟินได้ที่เดียวเท่านั้น
ที่นี่ที่เดียว นี่คุณผู้ชมเดี๋ยวจะนึกว่าชื่อคอนเซปต์ของงานโอ้โห
นี่ตัวนี้ทูน่าด้วยนะคะ
โอ้โหคุณผู้ชมนี่เซียทูน่า
ลองไปทานร้านที่อื่นสิคะทูน่าเท่านี้เท่าไหร่วันนี้แปดสิบเก้าบาท
แปดสิบเก้าบาท ไม่แพงโอ้โหราคาแบบว่า สุดยอดพี่เอ้ย
จับต้องได้
คุณผู้ชมนี่อันนี้เป็นไฮไลท์ที่พี่เอ้ยบอก เสิร์ฟในเลาส์นะของเอ่อ Royal Orchid นะหรือ
ใช่ First Class เลยนะ คะใช่ใช่
First Class เลยคุณผู้ชมเป็นอะไรครับพี่เอ้ยโหน้ำลายไหลอันนี้
เนื้อย่างจิ้มแจ่วโอ้โห
นั่นไง อันนี้เป็นยังไงพี่ความพิเศษมันเป็นยังไงพี่เป็นเนื้อ
ดูดู ตัวเนื้อเป็นเป็นเนื้อจากกำแพงแสนนะคะที่เรามาแล้วก็มามาย่างบอกความบอกบอกความสุกได้เลยว่าต้องการจะแบบ
เนื้อพันแสนโอเค
rare medium rare หรือแบบไหนนะคะแล้วก็รสชาติเนื้อเนี่ยลองชิมดูกัดแล้วนุ่ม
โอ้โห นุ่มเลย
นุ่มแจ่วเราก็รสชาติจัดจ้าน
โอ้โห
เป็นแบบ mixture fusion นิดๆฝรั่งกับไทย
คุณผู้ชมอันนี้นะ
แต่อันนี้ดีแล้วเอาลงมาให้ท่านเห็นไหม
ไม่ต้องฟินก็บินได้เอ้ยไม่ต้องบินก็ฟินได้
เอ้ย อร่อยล้นฟ้า
อร่อยล้นฟ้านี่คุณผู้ชมอันนี้เลยเป็น
อันนี้ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยว
ที่บอกไงราคาเริ่มจากห้าสิบห้าบาทนี่คือตัวนี้เลยก๋วยเตี๋ยวสุโขทัยทานที่ไหนได้ดูเครื่องปรุงของพี่
ครับ โอ้โห ครับ สุด โอ้โหเยอะแยะมาก
สารพัดไข่ต้มมีหมูแดงมีหมูชิ้นมีตับมีสารพัด
โอ้โห โอ้โห
น้ำซุปนี้ เคี่ยวจนหอมจนหวานเอากระดูกหมูทำนี้แบบ
โอ้โหคุณผู้ชมดูไม่ธรรมดาพี่เอ้ยดูแล้วก็ตอนนี้คนเริ่มมากันแล้วทยอยมากันแล้ว
ใช่ใช่ค่ะ
ครับเปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงนะครับพี่
เปิดตั้งแต่สิบโมงจนถึงบ่ายสามโมงค่ะ
สิบโมงถึงบ่ายสามคุณผู้ชมรีบมา
แต่ปกติแล้วเนี่ยของจะหมดเร็วมากเลยบ่ายโมงบ่ายโมงครึ่งก็หมดแล้วค่ะเพราะว่าลูกค้าก็รีบมาพวกลูกค้าอยากทานทุกมิทุกทุกซุ้ม
ครับ ไม่แปลกเลยพี่เพราะว่าตอนนี้ผมเองก็ไม่ไหวแล้วมันเริ่มท้องร้องแล้วคุณผู้ชม
กลิ่นมันหอมมากนะคะ
กลิ่นหอมเย้ายวนมากโดยเฉพาะสเต็กเดี๋ยวผมจะต้องซื้อกลับบ้านให้ได้ครับพี่เอ้ยครับแล้วก็อยากจะให้ฝากถึงผู้ชมทางบ้านนิดนึงครับสำหรับงานนี้ครับ
ค่ะก็ขอเชิญชวนท่านผู้ชมทางบ้านนะคะทุกท่านนะคะงานวันนี้เนี่ยที่จัดเนี่ยอยากจะให้ทุกท่านเข้ามาลิ้มรสชิมรสอาหาร Business Class First Class ของการบินการบินไทยซึ่งช่วงนี้ถ้าไม่บินท่านก็ท่านก็อาจจะคิดถึงวันนี้เรา bring อาหารทั้งหมดลงมาให้ท่านทานนะคะเราจะสลับเมนูทุกอาทิตย์ทุกสัปดาห์นะคะอยากให้ท่านมาแต่บางท่านถ้าติดภารกิจจริงๆเนี่ยเราสามารถที่จะ Delivery นะคะเราผ่านทาง Grab นะคะก็เข้าไปในเพจ thai catering dot com ได้เลยแล้วก็เข้าไปหน้า Thai Catering นะคะแล้วก็สั่งอาหาร Delivery ถึงบ้านได้เลย
อ๋อเหรอฮะ
ถ้าบางท่านไม่สะดวกค่ะ
โอ้สุดยอดเห็นไหมก็ปรับให้มันตามสมัยคุณผู้ชมมามาไม่ได้ก็เดี๋ยวมีส่งถึงบ้าน
อืม ใช่ ส่งถึงบ้าน
ผมไม่บอกว่าเนี่ยครับคุณผู้ชมนี่คือความเป็นมืออาชีพนะของบริษัทการบินไทย สายการบินแห่งชาติ แล้วก็มาเจอพี่เอื้อยนะ head ใหญ่ของเอ่อครัวการบิน ซึ่งวันนี้ผมขอย้ำเลยว่าไม่ได้ง่าย ๆ ที่เราจะไม่ทานแล้วก็จะไม่ได้ฟัง concept จาก head ใหญ่นะครับ boss ใหญ่ของเอ่อครัวการบินสำหรับวันนี้นะครับคุณผู้ชมผมกับพี่เอื้อยก็ต้องลาไปก่อน แต่ก่อนจะไปอ่ะผมก็ทนไม่ไหวพี่เอื้อยเดี๋ยวผมต้องไปเดินชิมด้วยเพราะ
ไปไหมไปไหมไปไหมพี่พาไปชิม
เพราะมันไม่ไหวแล้วกลิ่นมันเย้ายวนมาก
กินแล้วโยน
ครับสำหรับวันนี้ผมสองคนต้องลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ อี พี หน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้องทำท่านี้เปล่า <laughs>
<laughs>